สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปแรนดอมนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปดูดวงกันกับหัวข้อคำทำนาย สาเหตุอะไรที่ทำให้เขาไม่ไปต่อกับเรา เรามาดูไพ่ไปพร้อมๆกันนะ ไม่ว่าคุณกับเขาจะคบกันอยู่ในสถานะใดก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นคนคุยหรือจะเป็นคนรักกันแล้วก็ตามนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้เขาไม่ไปต่อกับเรา เราจะมาเช็คความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาที่ผ่านมานะคะ ว่าเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาที่ผ่านมาเป็นมายังไงกันบ้าง ผ่านไพ่5ใบ ไพ่ The Empress ไพ่1ถ้วย ไพ่6เหรียญค่ะ ไพ่7เหรียญ แล้วก็ได้ไพ่8ดาบนะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาที่ผ่านมา เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะมีความสุขต่อกันมาก ความสัมพันธ์ที่เขามีแค่คุณเป็นหนึ่งเดียวในใจเขา เป็นหนึ่งเดียวในความสัมพันธ์นะคะ เป็นความรักที่เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่สมบูรณ์แบบที่สุดในเรื่องของคู่รักในเรื่องของคนรัก คุณมีความเป็นห่วงเป็นใย คุณใส่ใจ นะคะแล้วคุณก็ให้ความสำคัญกับเขามาตลอดเวลาในช่วงของการคบหากัน ถึงแม้ในบางครั้งนะคะ คุณกับเขาอาจจะมีความไม่เข้าใจกันบ้าง อาจจะมีประเด็นอะไรกันบ้าง แต่มันเป็นประเด็นเล็กๆน้อยๆ เป็นประเด็นที่สุดท้ายแล้วคุณทั้งคู่ ก็สามารถที่จะกลับมาปรับความเข้าใจกันได้ ตลอดระยะความสัมพันธ์ของคุณและเขาที่ผ่านมาในช่วงเริ่มต้นเนี่ย เป็นช่วงเวลาเขาเรียกว่าช่วงเวลานาทีทองแห่งความสุข นะคะ มีการวางแผนอนาคตร่วมกัน มีเป้าหมายในความสัมพันธ์ที่ไปในทิศทางเดียวกัน นะคะ มีการใส่ใจซึ่งกันและกัน เป็นความรักที่เสมอต้นเสมอปลายซึ่งกันและกัน แทบจะไม่มีช่วงไหนเลยนะคะ ที่เขาจะมีบุคคลอื่นเข้ามาทำให้คุณต้องเสียใจ นะ เพราะฉะนั้นในช่วงเริ่มต้นความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขา ถือเป็นช่วงเวลาที่คุณมีความสุขมากๆ เขาใส่ใจเขาห่วงใย นะคะเขาดูแลคุณดีมาก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องใดก็ตามในชีวิตคุณที่ผ่านมา เขาทำให้คุณมั่นใจเลยว่าคุณจะมีเขาเคียงข้างคุณตลอดเวลา ไม่ว่าสถานการณ์ชีวิตคุณจะเจอความเหนื่อยล้าเจอปัญหาเจออุปสรรคอะไรใดๆ เขาพร้อมที่จะให้คำแนะนำเขาพร้อมที่จะยืนหยัด ช่วยเหลือคุณนะคะทำให้คุณผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆที่หนักๆในชีวิตมาได้เป็นอย่างดีเลย เป็นความรักที่คุณรู้สึกว่าความรักครั้งนี้แหละเป็นความรักที่ใช่แล้วเป็นความรักที่คุณกับเขาน่าจะได้ลงตัวสมหวัง นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณมีการคาดหวังในความสัมพันธ์ในครั้งนี้เอาไว้เรียกว่าไม่ได้เผื่อใจอะไรไว้เลยเพราะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีเหลือเกินเป็นความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์แบบเหลือเกินนะคะเป็นความรัก ที่ต่างคนต่างมีความรู้สึกนะคะที่รักและผูกพันซึ่งกันและกัน มีการมองอนาคตร่วมกันมีการวางแผนในอนาคตร่วมกันเอาไว้นะ วันนี้เรามาดูกันต่อนะคะ แล้วความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะในความสัมพันธ์ที่ผ่านมา เรามาเช็คพลังงานความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณ ได้ไพ่7ไม้ ได้ไพ่5ไม้ ได้ไพ่3ดาบ ได้ไพ่ The Magician แล้วก็ได้ไพ่ Wheel of Fortune นะคะ ตัวเขาเองในอดีตที่ผ่านมาในเรื่องราวความรักของเขาเนี่ยเขาเองเขาก็เคยผิดหวังเสียใจในเรื่องความรักมาก่อนนะเคยโดนทำร้ายความรู้สึก ให้เจ็บปวดเสียใจมาก่อน นะคะ จนกระทั่งวันที่เขาได้มาเจอคุณเขารู้สึกว่าคุณคือความรักของเขาคุณคือคนที่ใช่ของเขาคุณคือคนที่เข้ามาเยียวยาจิตใจเขานะคะจากคนที่เขาอาจจะว่าคือคิดว่าจะไม่เปิดใจให้กับความรักอีกแล้วนะ แต่พอเจอคุณเข้ามาเนี่ยคุณทำให้เขาเปิดใจที่จะมีความรักได้อีกครั้งหนึ่ง ในความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ นะคะ เขาพยายามที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณได้เชื่อมั่นในตัวเขาเขาจะพยายามทำทุกอย่างให้คุณได้เชื่อใจนะคะว่าเขารักเขาจริงจังและเขาก็จริงใจกับคุณ ช่วงเวลาขาขึ้นเลยตอนนั้น นะคะ เขาทำกับคุณดีมาก เขาทำให้คุณมีใจเขาทำให้คุณตกหลุมรักเขาอย่างไม่มีเงื่อนไข วันนี้เรามาดูกันต่อ แล้วสาเหตุอะไรนะคะที่ทำให้เขาไม่ไปต่อกับเรา สาเหตุอะไรทั้งๆที่มันก็เป็นมาด้วยดีเลยนะในความสัมพันธ์ค่อนข้างราบรื่นมาทีเดียว บางคนอาจจะเป็นครอบครัวกันแล้วก็ได้บางคนอาจจะอยู่กินกันแล้วก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วก็ได้นะคะผลแล้วการคบหาระหว่างคุณกับเขาเนี่ยไม่ใช่ว่าเพิ่งคบหากันแป๊บๆนะ คบหากันมานานแล้วด้วยบางคนหลายปีแล้วด้วยนะคะบางคนสร้างครอบครัวมีลูกมีเต้ากันแล้วด้วย วันนี้เรามาดูกันต่อว่าแล้วสาเหตุอะไรนะคะที่ทำให้เขา ไม่ไปต่อกับเรา มีอะไรที่มาทำให้เขาเปลี่ยนไปมีอะไรที่มาทำให้เขาเปลี่ยนใจ ได้ไพ่หนึ่งดาบ ได้ไพ่ห้าถ้วย ได้ไพ่ The Emperor ได้ไพ่หกถ้วยค่ะ แล้วก็ได้ไพ่เก้าไม้ บางคน นะคะเขาอาจจะเคยมีคนรักเก่าของเขามาก่อนแล้ว นะอย่างที่บอกว่าเขาเคยผิดหวังเสียใจในเรื่องความรักมาก่อน ในความรู้สึกส่วนลึกภายในใจเขาเนี่ย เขายังไม่เคยลืมคนเก่าของเขาได้เลย อาจจะเป็นรักแรกของเขา อาจจะเป็นคนที่เขารักมากที่สุดอย่างไม่เคยรักใครมาก่อน ซึ่งวันนี้วันที่เขามาเจอคุณก็อาจจะคิดว่าคุณนี่แหละคือคนที่ใช่แล้ว นะคะทำให้เขาเปิดใจให้กับคุณอีกครั้ง แต่ลึกๆในใจเขาแล้วเนี่ยเขายังไม่สามารถลืมคนในอดีตของเขาได้ ตลอดระยะเวลาที่เขาคบกับเรา ส่วนลึกในใจเขาเขายังมีแอบคิดถึงคนคนนั้นอยู่ นะคะตัวเขาอยู่กับเราแต่ใจเขายังไม่ได้ให้เรามาแบบเต็มร้อย ในการที่เขาเปลี่ยนไปสาเหตุที่เขาไม่ไปต่อ เขาน่าจะมีการกลับมาหากลับมาคบกลับมาคุยกันอีก มันก็เลยกลายเป็นว่า ทำให้ความรู้สึกของเขาเก่าๆมันได้หวนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง นะคะ พอทางนู้นติดต่อมา ก็เลยทำให้เขากลับไปอีก มันจึงเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เขาไม่ไปต่อกับเรา นะคะและบทจะหายไปแบบดื้อๆหายไปแบบไม่บอกไม่กล่าว หายไปแบบเงียบๆเลย บางคน โดนเขาบล็อกก็มี นะคะไม่สามารถที่จะติดต่อเขาได้เลย เรายิ่งงงเข้าไปใหญ่เลยเรายิ่งทุกข์เรายิ่งเสียใจเข้าไปใหญ่เลย ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาถึงทำแบบนี้กับเรา ทิ้งปัญหาทิ้งคำถามมากมายต่างๆเอาไว้ให้เราหาคำตอบด้วยตัวเราเอง นะคะอันนี้สำหรับคนที่เขามีประเด็นกับคนเก่าของเขาแล้วเขากลับไปหากันกลับไปคืนดีกันโดยเลือกที่จะไม่ไปต่อกับเรา สำหรับบางเคส นะคะ เขาได้เจอคนที่เขารู้สึกว่าถูกใจ นะคะเป็นคนที่อายุต่างกันกับเขาหรืออายุน้อยกว่าเขา จึงทำให้เขาไม่ไปต่อกับเราแต่ในเคสจากไพ่5ใบเนี่ยขึ้นมา แนวโน้มมันสูงมากนะคะเป็นไปได้มากในทิศทางที่ว่าเขากลับไป return กลับไปคบหากลับไปคืนดีกับคนเก่าของเขา โดยที่เขาเลือกที่จะไม่ไปต่อกับเรา วันนี้เรามาดูไพ่ต่อนะว่า แล้วนะคะเขารู้บ้างไหมนะคะว่าเนี่ยทำอย่างนี้ทำให้คุณเสียใจมาก การตัดสินใจของเขาแบบนี้ นะคะการคิดที่จะไม่ไปต่อกับเราแบบนี้ เขาเรียกว่าทิ้งเราไว้กลางทางแบบนี้ เขานึกถึงความรู้สึกเราบ้างไหม ได้ไพ่ ควีนเหรียญ ได้ไพ่สี่ไม้ ได้ไพ่อัศวินไม้ ได้ไพ่หนึ่งเหรียญ แล้วก็ได้ไพ่ The Lovers นะคะถ้าถามว่าเขานึกถึงความรู้สึกเราบ้างไหมก็ต้องบอกเลยว่าเขานึกถึงความรู้สึกเรา และเขาก็รู้สึกผิดนะที่เขาทำแบบนี้กับคุณ ที่เขาเลือกที่จะไม่ไปต่อกับคุณโดยที่ไม่ได้บอกให้คุณได้รู้ตัวเลย นะคะสิ่งที่เขาทำ เขารู้สึกเสียใจ แต่มันก็เหมือนกับว่าไพ่ Lover ใบนี้นะคะเหมือนกับว่าเขาจะต้องอยู่ในสถานะที่เขาอาจจะต้องเลือกหรือนะคะบางคนอาจจะมีความลำบากใจด้วยว่าเราก็ดีแต่คนนั้นมันก็คือคนที่เขารักแต่กับเรามันก็คือเป็นคนที่ดีกับเขาเป็นความรักที่ดีสำหรับเขา แต่ในเรื่องของความรู้สึกผูกพันอะไรต่างๆเขากลับมีให้กับคนเก่าของเขามากกว่า เขายังรู้สึกเสียใจที่เขาทำแบบนี้กับคุณ นะคะถ้ามีโอกาสเขาอยากที่จะ มาบอกคุณว่าเขาขอโทษ นะคะหรือถ้าบางคนเนี่ย ถ้าเรารับได้เขาก็อาจจะขออยู่ในสถานะที่เขาอาจจะมีใครบางคนในความสัมพันธ์นี้ด้วย นะคะเขาเรียกว่าปล่อยมือจากใครบางคนไปไม่ได้ ครั้นจะปล่อยมือจากเรา นะคะเขาก็ยังรู้สึกห่วงความรู้สึกเราอยู่เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็ดีกับเขาเหลือเกิน นะแต่คนเก่าของเขามันก็เป็นคนที่เขารัก บางคนก็เลือกที่จะเก็บไว้ทั้งสองคนด้วย คราวนี้เรามาดูกันนะคะว่าสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์นี้จะจบยังไงจบแบบจบจริงๆเลยหรือว่ายังมีการได้รีเทิร์นกลับมาอีก ได้ไพ่ High Priestess ได้ไพ่สามถ้วย ได้ไพ่ห้าเหรียญ ได้ไพ่เก้าดาบ แล้วก็ได้ไพ่เดทนะคะ ความสัมพันธ์มันอาจจะมีในเรื่องของการคาราคาซังกันอยู่สักพักหนึ่ง แต่สุดท้ายแล้วนะคะ ตัวเขา ก็เลือกที่จะไปจากเราอยู่ดี นะคะเลือกที่จะไม่ไปต่อกับเราอยู่ดี และสุดท้ายแล้วคน ที่จะมีความทุกข์มีความเศร้ามีความเสียใจมากที่สุดกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ ก็คือเรา ความสัมพันธ์ที่มีคนหนึ่งเข้ามา เราไม่สามารถที่จะทำใจยอมรับได้ นะคะ สุดท้ายแล้วเรานี่แหละ ที่ตัดสินใจที่จะตัดจบจริงๆ เขาเองเขาก็ตัดสินใจที่จะไปจากเราด้วยเช่นกัน นะคะแต่คนที่ทุกข์ใจที่สุด คนที่เสียใจคนที่เสียความรู้สึกมากที่สุด คนที่จะต้องตกอยู่ในสถานการณ์ของความทุกข์ใจ ในช่วงระยะเวลาหนึ่งก็คือเรา แต่สุดท้ายแล้วได้ไพ่เดทขึ้นมานะคะคุณจะสามารถตัดจบตัดใจจากเขาได้ และความสัมพันธ์นี้ จะไม่มีคำว่าเราสามคน นะคะเพราะคุณไม่สามารถที่จะทำใจยอมรับกับ สถานการณ์ความสัมพันธ์แบบนี้ได้ สุดท้ายแล้วเขาก็ยังไปต่อ และสุดท้ายแล้วเรา ก็จะต้องกลับมารักตัวเองค่ะ